สวัสดีค่ะ วันนี้บีอยู่ที่โรงแรมหันษานะคะ ตรงถนนคนเดิน Fisherman Village วันนี้บีจะมาแนะนำโต๊ะ Mood Outdoor จากบริษัท Pool Table Thailand เรามาดูกันค่ะว่าข้อดีของโต๊ะ Mood Outdoor ตัวนี้มีอะไรบ้าง โต๊ะ Mood Outdoor นะคะ 100% เหมาะสำหรับบรรยากาศแบบนี้ติดริมชายทะเล ทุกอย่างนะคะ กันน้ำผ้าที่เราใช้เนี่ยก็กันน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความชื้นแฉะโต๊ะ Mood นะคะ ตัวนี้สีขาวไซส์ 7 ฟุตนำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลีย 100% นะคะ ตัวแผ่นหินแน่นอน Pool Table Thailand เรารับประกัน 10 ปี ก็มาดูข้อดีของ Mood Table ตัวนี้นะคะ นอกเหนือความเรียบหรูดูดีดีไซน์เรียบง่ายแล้วเนี่ยบีอยากจะเน้นย้ำถึงเรื่องหินที่มีหินชิ้นเดียว อันนี้เหมาะสำหรับการจัดตั้งระดับน้ำนะคะ พื้นหินมีความคงทนแน่นอนนะคะ สีที่เห็นตรงนี้เป็น powder coat กันน้ำ 100% และนอกเหนือจากนี้เนี่ยสามารถทำ custom color ได้ด้วยค่ะ ฝากไว้สำหรับโต๊ะดีๆอย่าง Mood Table Outdoor ค่ะ ใครผ่านมาหรือมี plan อยากจะมาเข้าพักที่โรงแรมหันษานะคะบีแนะนำที่นี่เลยอย่าลืมแวะมาเล่นกันสำหรับตัวนี้ค่ะ Mood Outdoor ค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ